สรุปเลขเด็ดเลขมาแรงจากทั่วไทย รวมเลขเด็ดจากทุกสำนักเลขเซียนหวยเลขคำชะโนด งวดหนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง เข้ากราบหลวงปู่ศิลาส่องเลขเด็ดทะเบียนรถของหลวงปู่ แปดห้าห้า ที่วัดประดู่ทรงธรรมบ้านกุดอ้อวังปทุมตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผบตรเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในงานพิธีเททองหล่อพระประธานพระพุทธวิสุทธิธรรมนาถโดยได้รับพระกรุณาจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกโปรดประทานนามเพื่อประดิษฐานณพระอุโบสถวัดประดู่ทรงธรรมทั้งนี้ศิษยานุศิษย์รวมพิธีอันเป็นมงคลในครั้งนี้แต่ที่สร้างความฮือฮาก็คือช่วงของการทำพิธีพุทธาภิเษกได้เกิดพระอาทิตย์ทรงกฎซึ่งเชื่อว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนอกจากนี้ก็ไม่พลาดส่องเลขเด็ดทะเบียนรถหลวงปู่มหาศิลาทะเบียนรถก็คือแปดแปดห้า สองประชาชนแห่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโชคลาภส่องเลขอ่างน้ำมนต์เจ้าสัวเฮงอาสมฤาษีเนนปทุมธานีเจ็ดแปดแปดเก้าสามเจ็ด ที่อาสมฤาษีเนนท่าพุทธคุณถนนวงแหวนตะวันตกใหม่เลขเก้าประชาชนจำนวนมากพาครอบครัวมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณปางเก้าหน้าสูงสิบหกเมตรพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกุมารทองเจ้าสัวเฮงเจ้าแม่ตะเคียนพระพิฆเนศและกราบไหว้พระสังกัจจายหลวงพ่อมีในวิหารหลวงพ่อและถ้ำจินดาที่มีเจ้าเงาะและพญานาคที่เพิ่งจะเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมเพื่อขอโชคขอพรและเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็นำฟักทองมาแก้บนพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธนำน้ำแดงมาแก้บนกุมารทองเจ้าสัวเฮงหลังจากสิ่งที่ขอประสบความสำเร็จหลายคนยังเข้าร่วมพิธีถวายข้าวสารยกพ่อแก่อาบน้ำมนต์ลงณบุญฤทธิ์ฤาษีหน้าทองและก็ส่องเลขเด็ดบนอ่างน้ำมนต์บนศาลาบุญช่วยซึ่งมีเลขจับกลุ่มกันเป็นตัวเลขศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด เก้า ซึ่งเลขเหล่านี้ก็ลอยจับกลุ่มกัน สาม ปุยฝ้าย เอ เอฟ ทำบุญวันเกิดเผยเลขเด็ดธูปมงคล ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง หก ที่วัดสว่างอารมณ์แค่แถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมสาธุชนนักเสี่ยงโชคเดินทางมาร่วมพิธีลงยันต์อักขระด้วยแป้งเสกเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาลเสริมงานเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขายดีพร้อมเสี่ยงโชคล่าสุดนักร้องสาวปุยฝ้าย เอ เอฟ ก็เดินทางมาร่วมทำบุญวันคล้ายวันเกิดครบ สามสิบเจ็ด ปีด้วยการถวายสังฆทานให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วเข้าร่วมพิธีลงยันต์อักขระหลังมือด้วยเช่นกันและหลังเสร็จพิธีก็เดินทางไปกราบบูชาขอพรพระตรีมูรติเทพแห่งความรักความสำเร็จพร้อมกับกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณที่เหล่าศิลปินดาราเปรียบเสมือนเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภความร่ำรวยปกป้องคุ้มภัยก็นำเครื่องบูชาที่มีดอกไม้พวงมาลัยสีแดงฟักทองธูปเทียนรวมถึงธูปมงคลสองดอกใส่พานถวายจุดธูปขอพรและสิ่งที่ขาดไม่ได้คือการจุดธูปมงคลสองดอกธูปหมดก็ปรากฏเลขศูนย์ เจ็ด สามและเก้า หนึ่ง หกโดยปุยฝ้ายบอกว่าขอให้ได้โชคร่วมกันแล้วจะมาทำบุญใหญ่ให้กับหลวงพ่อแป๊ะ สี่ ขอโชคพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีได้เลขสองห้า สี่สองสอง ที่วัดอุทุมพรารามหรือวัดไผ่แขกตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีน้าเจเรเชิญยิ้มตลกชื่อดังเดินทางมาทำบุญในโอกาสคล้ายวันเกิดอายุครบ หกสิบแปด ปีโดยร่วมทำบุญถวายอาหารเพลกับหลวงปู่ดุสิตโดยหลวงปู่ก็ผูกข้อมือรับขวัญเจิมมือต่อเส้นวาสนาเห็นเลขสามสองแปด